สวัสดีครับผู้เรียนทุกท่าน EP นี้เป็น EP ที่ 5 นะครับสำหรับแบบเรียนรายวิชา IoT แบบออนไลน์นะครับ EP นี้เราจะพูดถึง Basic Sensor นะครับ โดยใช้ DHT นะครับ หรือ Digital Humidity and Temp นะครับ Sensor นะครับ วันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะเรียน รู้กันเกี่ยวกับเซนเซอร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า DHT Sensor นะครับ แล้วก็มีวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็มีการต่อวงจรให้ดูนะครับ ต่อวงจรเข้ากับตัว Module Sensor นะครับ อย่างแรกนะครับ ตัว Basic Sensor นะครับ ตัวนี้มีเยอะนะครับ แต่ที่นิยมใช้กันตัวแรกนะครับ ก็เป็น DHT Sensor นะครับ ก็จะมี 2 ตัว ตัวสีขาวกับตัวสีฟ้านะครับ คือ DHT 11 กับ DHT 22 นั่นเองครับ
นะครับสำหรับตัว DHT sensor หรือว่า Digital Humidity and Temp Sensor นะครับ ก็จะมี 2 รุ่นมาให้ดูนะครับ เป็น 2 รุ่นที่ใช้งานกันนะครับ เป็นตัวแรกเป็น DHT 11 เป็นตัวสีฟ้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ ถูกหน่อยนะครับ ราคาก็ถูกพอสมควรนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น DHT 22 อันนี้ก็จะมีความแม่นยำสูงขึ้นหน่อย ราคาก็จะสูงขึ้นหน่อยครับ
สำหรับการประยุกต์การใช้งานนะครับ ก็เอา NodeMCU ของเราต่อเข้ากับเซนเซอร์ DHT นะครับ เช่น ถ้าอุณหภูมิเกินกว่าที่กำหนดให้หลอดไฟสว่าง หรืออุณหภูมิเกินกว่าที่กำหนด เราก็จะใช้ Line Notify หรือ Line ที่มีอยู่ในมือถือของเราทุกคนเนี่ยแหละครับ ก็จะให้มันแจ้งเตือนข้อความนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะเอาตัว DHT sensor นะครับ มาเขียน if else ในเงื่อนไขอะไรบางอย่าง แล้วก็ operator ตัวที่ใช้สำหรับเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือ dht.begin นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับการติดตั้ง library นะครับสำหรับเซนเซอร์ตัว DHT22 นะครับ มี 2 วิธี วิธีแรกคือการติดตั้งกับ Library Manager นะครับ ในตัว Arduino IDE กับวิธีหนึ่งคือการติดตั้งโดยใช้วิธี Assist นะครับ ก่อนอื่นนะครับ Library ตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้ได้กับ DHT ทั้ง 2 ตัวเลยคือ DHT11 นะครับ แล้วก็ DHT อีกตัวคือ DHT22 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันครับ สำหรับการใช้งาน DHT Sensor นะครับ อย่างแรกคือเราต้องติดตั้ง Library ก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งมี 2 วิธีครับ วิธีแรกเลยครับ คือการติดตั้งแบบออนไลน์นะครับ ก็มาตรง Sketch ครับ แล้วก็ Include Library ครับ แล้วก็เลือกตรง Manage Library ครับ รอทำการดาวน์โหลดอัปเดต Library สักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตรงช่องค้นหาข้างบนนะครับ ก็กดเข้าไป พิมพ์คำว่า DHT ครับ นะครับ เราก็จะเจอ ตัว library ที่เกี่ยวกับ DHT นะครับของผมเลือกตรงนี้ครับ DHT sensor นะครับ ประมาณแถวที่ 3 DHT sensor นะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นเวอร์ชัน1.2.3 ครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็กดตรงนี้เลยครับ กดตรงแถบสีเทาๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันครับ อย่างผมใช้เวอร์ชัน1.2.3 นะครับ 1.2.3 นะครับ ก็เลือกเวอร์ชันเสร็จปุ๊บกดติดตั้งไปได้เลยครับ ต่อไปอีกหนึ่งวิธีครับ ถ้าเรามีไฟล์ zip นะครับ ไฟล์ที่เป็นlibrary นะครับ หรือในกรณีบางที่นะครับ ที่ไม่สามารถโหลดอินเทอร์เน็ตได้แต่เรามีไฟล์อยู่นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ไปตรง Sketch ครับ นะครับไปตรง Sketch นะครับ แล้วก็เลือก Include Library ครับ แล้วก็เลือก Add Zip ครับ จากนั้นนะครับก็ไปเลือกที่ที่ ไฟล์ zip ของ library ตัวนั้นอยู่นะครับ อย่างเช่นของผมไว้ตรง หน้า Desktop นะครับ ก็กดเลือกนะครับ แล้วก็กด Open ได้เลยครับ หลังจากที่เราติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะวิธีที่ 1 หรือวิธีที่2นะครับ ต่อไปเป็นการเรียกใช้งานนะครับ อย่างแรกคือหลังจากเราที่ติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะมาดูว่า ไฟล์ถูกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะครับ มาตรงไฟล์ครับ ตรง example ครับ เลื่อนลงข้างล่างนะครับ ถ้าเครื่องไหนยังไม่เคยติดตั้ง library เลยนะครับ ก็จะมี library ติดตั้งใหม่เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ แต่อย่างผมติดตั้งไว้หลายตัวแล้วนะครับ งั้น ไฟล์ของ DHT นะครับ ก็จะชื่อตรงนี้ครับ DHT Sensor Library นะครับ ก็จะมี 1 ไฟล์นะครับ ก็เป็น DHT Tester นะครับ กดขึ้นมาครับ หลังจากเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมี คำแนะนำนะครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ควรต้องทำนะครับ คือ Save As ก่อนครับ เปลี่ยนเป็น 1 ไฟล์เลยครับ เหตุเพราะครับ เพราะมีบางท่านไปแก้ไขไฟล์ตัวอย่างทำให้ ไฟล์ผิดไปนะครับ และไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าชำนาญแล้วสามารถก๊อปไปใช้งานหรืออะไรก็ได้ครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ตัวอย่างเป็นไฟล์ example ในการใช้งานนะครับ เราจะมาดูกันว่าประกอบด้วยส่วนไหนบ้างนะครับ อย่างบนสุดครับเป็น include library คือการเรียกใช้งาน library นั่นเองนะครับ อันที่2ครับ อันที่ 2 คือ DHT pin นะครับ อันนี้เป็นการกำหนดขานะครับ ต่อไปคือการ กำหนด type ก็มี DHT 11 กับ DHT 22 นะครับ สุดท้ายนะครับของข้างบนก็คือเป็นการกำหนดโดยใช้ชื่อ DHT เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นการใส่ pin ข้างหลังเป็นการใส่ type นะครับ ถัดมานะครับใน Setup นะครับ อย่างที่เคยกล่าวไว้แล้วใน EP ก่อนๆนะครับ คือตัว บอร์ด NodeMCU หลังจากที่จ่ายไฟให้เสร็จปุ๊บนะครับ อย่างแรกที่เขาจะทำคือเขาจะวิ่งมาตรง Setup ก่อนนะครับ ในกรณีนี้เราเรียกใช้งาน DHT นะครับ ก็เป็น dht.begin เป็นการเริ่มต้นใช้งานตัวเซนเซอร์ครับ ถัดจากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะถูกวิ่งมาใน loop นะครับ ก็หน่วงเวลาไป 2 วินาทีนะครับ เพื่อทำการวัดนะครับ ทีนี้คำสั่งสำหรับการเรียกดูค่านะครับ คือ dht dot นะครับ dht dot ถ้าอ่าน ความชื้นนะครับ dht.read humidity ครับ แล้วเราเก็บตัวแปรไว้ใน h นะครับ หรือ dht.temp นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเรียกใช้อุณหภูมิเก็บไว้ในตัวแปรที่เป็น t ครับ ส่วนถัดมาคือบรรทัดที่ 46 ถึง 49 นะครับ เป็นการเช็คว่าค่าที่ได้มานั้นเป็นตัวเลขหรือไม่นะครับ บางทีค่าที่ได้มาสมมุติว่าสายหลวม หรือเซ็นเซอร์มีปัญหานะครับ มันก็จะขึ้น fault ตรงนี้นะครับ เป็นการอ่านค่าไม่ได้นั่นเองครับ ล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นการปริ้นออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูผล การอัปโหลดกันครับ
สำหรับการต่อใช้งานเซนเซอร์ DHT นะครับ เรามาใช้งานตัว DHT22 ตัวนี้นะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับเราจะเห็นจะมี 3 ขานะครับ ซ้ายมือสุดขาบวกนะครับ หรือต่อกับ VCC หรือไฟนั่นเองนะครับ จะ 3.3 โวลต์หรือ 5 โวลต์ก็ได้นะครับ ส่วนขาลบตัวนี้นะครับ ขวามือสุดต่อกับขากราว ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นขา out นะครับ ก็จะเป็น digital out เอาไปใช้อ่านค่านะครับ เอาไปต่อกับขาที่เรากำหนดนะครับ วิธีการต่อนะครับ อย่างอันแรกเลยนะครับ เราก็ใช้สายสีอะไรก็ได้นะครับ สีไม่มีความสำคัญนะครับ ให้เราจำเฉย นะครับ อันนี้ขาบวกนะครับ ขาบวกเราต่อกับ 3V3 นะครับ ประมาณกลางๆเลย นะครับกลางๆเลย 3V3 นะครับ ต่อไปนะครับ ขากราว ขาลบขวามือสุดนะครับ ขวามือสุด ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เหลือขาสุดท้ายแล้ว นะครับ คือขา out นะครับหรือขาสัญญาณขานี้นะครับ เป็นขากลาง นะครับ ขากลางเราต่อเข้าไป ผมใช้สายสีเหลืองนะครับ สายสีเหลือง เราจะต่อเข้ากับ D5 นะครับ ทันทีนะครับ D5 ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็จะมี 3V3 กราวแล้วก็ D5 นะครับ อยู่ติดกันเลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูผล การทดลองกันครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ผมทำการลบคอมเมนต์ออกนะครับ โดยให้หลักของตัว library DHT ตัวนี้ยังคงอยู่นะครับ อย่างแรกครับข้างบนครับก็ include library เก็บไว้ DHT pin เป็นการกำหนดขาก็เก็บไว้นะครับ ให้เราเลือกชนิดที่เราใช้งานคือ DHT22 เท่านั้นนะครับเสร็จปุ๊บเราให้ตัว DHT ตัวนี้นะครับ เก็บไว้ในตัวแปรที่เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ ข้างหน้าเป็น pin ข้างหลังเป็น type นะครับ ส่วนใน setup นะครับ ก็มีคำสั่ง dht.begin เท่านั้นนะครับ ส่วนใน loop นะครับ อย่างแรกคือเรา delay มันก่อน 2 วินาที เสร็จปุ๊บเราใช้คำสั่ง dht.read temperature นะครับ เป็นการเรียกเก็บค่าอุณหภูมิไว้ในตัวแปร t นะครับ ต่อไป หลังจากได้ค่ามาแล้วนะครับ เราก็เอาไปโชว์ในหน้า serial monitor ครับ ก็ใช้คำสั่ง serial.print นะครับ serial.print ก็ให้โชว์คำว่า temp ก่อนนะครับ temp ขอไปนิดนึง ส่วน หลังจากโชว์คำว่า temp เสร็จปุ๊บ เราจะให้มันโชว์ค่าด้วยก็ serial เหมือนเดิมครับ serial.print line นะครับ ให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ก็เอาตัวแปร t นะครับ ตัวแปร t เอามาโชว์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะใช้บรรทัดเดียวนะครับ เราก็ลบบรรทัดนี้ไปนะครับ แล้วก็ หลังจาก เครื่องหมาย double quote นะครับ ก็กดบวกไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ string แล้วก็วงเล็บด้วย t นะครับ แค่นี้เราก็สามารถใช้ serial print ในบรรทัดเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เพิ่มเป็น print line ไปนะครับ จะได้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะอัปโหลดทุกครั้งนะครับ ก็ดูตรงบอร์ดนะครับ ว่าบอร์ดตรงไหม NodeMCU 1.0 เลือกพอร์ตตรงไหมนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดอัปโหลดได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูผล จากการอัปโหลดครับ หลังจากที่เราอัปเดตเรียบร้อยนะครับ ก็คือ uploading มุมซ้ายด้านล่างนะครับ อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเปิด Serial Monitor มาเพื่อดูค่านะครับ ว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ วิธีการเปิดมี 2 วิธีเหมือนเดิมครับ มุมขวาด้านบนนะครับ หรือ Control Shift M นะครับ หน้าต่าง Serial Monitor ก็จะขึ้นมาครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เรามาดูอย่างอุณหภูมิตอนนี้นะครับ อุณหภูมิคือ 29.6 นะครับ เรียบร้อยครับ สุดท้ายนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา NodeMCU ตัวเดิมนี่แหละครับ ต่อกับโมดูล DHT Sensor นะครับ ก็คือให้ขาซ้ายสุดคือขาบวกนะครับ ต่ออยู่กับ 3V3 นะครับ ขากลางนะครับ เราต่ออยู่กับตัวเดิมเลยคือขา D5 หรือ pin 14 นั่นเองนะครับ ต่อไปคือขาลบนะครับ ต่ออยู่กับ นะครับ ก็อ่านค่ามานะครับ อ่านค่าได้เท่าไหร่เสร็จปุ๊บ ถ้าอุณหภูมิเกินกว่าที่เรากำหนดนะครับ เราก็จะให้หลอดไฟสว่างนะครับ ก็ต่ออยู่กับโมดูล LED ตัวเดิมนะครับ ที่เคยใช้ใน EP ก่อนหน้านี้คือขา V นะครับ ขา V จากโมดูลต่ออยู่กับ 3V3 นะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งนะครับ เราให้ไฟสีเขียวต่ออยู่กับ D6 ขา 12 นั่นเองนะครับ แล้วก็ลองกำหนดดูเช่น อุณหภูมิเกินกว่า ที่กำหนดเช่น 29 นะครับ ถ้าเกินกว่าหรือเท่ากับเราจะให้หลอดบนบอร์ดดับ ส่วนหลอดสีเขียวสว่าง แต่ถ้าอุณหภูมิน้อยกว่านะครับ ก็ให้ LED built-in คือหลอดบนบอร์ดนะครับ สว่างขึ้นนะครับ แล้วก็ให้หลอดสีเขียวดับครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการเขียนโปรแกรมกันครับ